สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ โอ้ย มีเสียงปากดาบ สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินอีสานครับ
ครับผม มื้อนี้พากันมาขุดมันแซงอีกมื้อหนึ่งครับ มากับทีมงานคือเก่าครับ ครับผม มากับผู้ใดเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ฝากติดตามกันครับ พี่น้องครับผม ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเด้อ
อีแม่นิดครับ พุ้นครับ
สวัสดีค่ะ มาขุดมันอีกแล้วค่ะ
<laughs> คุณยายเกิบขาด
สวัสดีค่ะ ยายเกิบขาดมาแล้วค่ะ
คนน่ะ เฒ่าสู้ตาย
เฒ่าสู้ตาย
แม่กิดครับ พุ้นนะครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
พุ้นนะครับ เอาแต่เสียงก็พอแล้วล่ะพี่น้อง อยู่ในทึม โอ้ ไกล เดี๋ยวไปติดตามกันครับ เจอหนึ่งติ่งครับพี่น้องครับ ติ่งหนึ่งครับนี่พี่น้อง นี่สิหัวใหญ่บ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ หัวมัน เห็ดขมหลอม
นี่อีหลี ปาดออกที่ทางข้าง
บ่าวหนึ่งพ้อติ่งหนึ่งขาดปุดโลดพี่น้อง เบิ่งหัวนำบ่าวหนึ่งครับอันนี้
มันมาเด้อ
เห็นบ่ หาบ่เห็นจ้อย
นี่บ่ นี่
เออ แม่นแม่น บ่แม่น บ่แม่น นี่ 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 เห็นแล้ว เอ้า ออกแล้ว หัวเห็ดขอนหรอพี่
จ้า
พอได้ต้มครับผม พอได้นึ่ง โอ้ คุณยายกันจันทร์พ้อแล้วหนึ่งหัว หนึ่งหัว ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า งัดเลยแม่ โอ้โห โอ้ งามอยู่ งามอยู่ ไข่อยู่ ไข่อยู่
ไข่แน่
ไข่แน่ ไข่แน่ มาเลย
มาเลย
หนึ่งหัวครับผม
ถ้าน้องดูผิดน้องก็ขอโทษ แต่ว่าน้องดูถูกอยู่น้องก็บ่ขอโทษเด้อ ถ้าว่าน้องดู
ปาด
คุณยายจันทร์พ้อแล้วแม่
โอ้ย คุณแม่
สองหัว
โอ้ สูงหัวขอมหลอมเลย
อุ้ย ติ่งอันข้าหน่อยๆ
โอ้ย
เนาะ หัวงามเนาะ
คือหัวงามแท้แม่
คันบ่ใหญ่นี่นอน
น้ำแน่น้ำหลวด
โอ้ย สองแสง โอ้
แบบสวยเลย
แบบสวยงามครับ
สวย
ครับผม
ปาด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  อยู่หม่องนี้ตัวนี้ นี่บ่ นี่บ่หน้าผู้ใดมัน คุณยายจันทร์คือโชคหมานเด้อพี่น้อง
เออละเด้ มาเด้อ เร็วๆ เร็วๆ
บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นฮอดหัว เห็นแต่ติ่ง
เห็นติ่งแล้ว เห็นติ่งแล้ว
ลองดูมันจะเป็นหัวไหม
เป็นแล้วเนาะ หัวบักใหญ่เลย ข้านบักใหญ่นะ ข้านแก่กะเดีย
ข้านแก่กะเดีย
ขาดไปใส่ละเพิ่น
นั่นละ อยู่หั่นละ เฮ้ย ครับผมพี่น้อง นั่นละ นั่นละ แถวนั้นละ น้องเจาะๆ เออ ทั้งทึ่งนั่นลง โอ้ นั่นดิ หัวมัน นั่น หัวคำลอม หัวคำลอม ใส่ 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 ใส่ไหม ใส่ไหม เบิด ปืด ปูด ปาด
ปืด มันคือหัวงาม
ปืด
แม่นเกี้ยนี่แม่นบ่แม่น
บ่ อีแม่ขุดลงมา มันเป็นอันอยู่นี่ แต่ว่าอีแม่ก็
ปาด มีแต่ผู้มันๆ แท้
แตกเด้
แล้วทำให้มันลื่น เลาะถลอกปอกเปิกทำไมล่ะเหรอ
เห็นไหม
มันถลอกปอกเปิกเฉยๆ อ่ะ มันไม่เป็นรูหรอก
สิพาหามัน
คุณนะ
สวยไหมคะ มันแซงนะคะ มันแซง
ใส่เบิ่งหน้าคนใดก่อนนะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้ย โอ้ย แม่คือหมา
คือหมาบ่
แม่คือหมาเนี่ย
ข้าที่ผมปาถิ่มเหมือนบ่
บ่แม่นนี่เด้ มึงนี่เขาเฮ็ดได้นี่ ดำปื้อ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น
ลุ้น ลุ้น โอ้ อ้า
เอาอีแม่ เจ้าคือเฮ็ดแนวน่ะ
จ้ะ
เอ้ย ตายแล้ว
มันขาดบ่ใหญ่ดอก
โอ้ย
นี่เป็นหยัง
บ่หนึ่งเห็นลงอีกแล้วครับ นี่ ติ่งหนึ่งครับผม กินแกนมั่ง หัวสีซ้ำเลยครับผมพี่น้อง นั่น เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว ตึงอยู่เด้อล่ะ บ่าวหนึ่ง หัวตึงอยู่ หัวตึงอยู่ ขุดลึกๆ ขุดลึกๆ เบิ่งงัดเด้อ มันก้นข้างหน้า ก้นซื่อนี่ ยักจักลง เออ นี่แล้ว ส่งหัวบ่ อ๋อ นี่ละ นี่ก้นทางนี้งัดโลด ใส่หัวมัน โอ้ งามอยู่ งามอยู่ งามอยู่ครับ พี่น้อง งามอยู่ นี่ โอ้ เฮ้อ ฮ่า เฮ้อ ฮ่า
โอ้ย สวยสิพอแต่ละหัวพี่น้องเอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวแล้วครับ มาแล้วครับผม หัวงามๆ ครับผมพี่น้อง เจออีกแล้วหนึ่งติ่งครับ อันนั้นอีหยัง โอ้ ไม่
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว หัว สิหัวบ่ใหญ่ปานใดดอกคือ โอ้ พอดีนึ่งเลยครับ พอดีกินครับผมพี่น้อง ขาดแล้วครับพี่น้อง ขาดลงติ่งหนึ่งครับ อู้ สองอันตัวนี้ เห็นปะ สองติ่ง สองติ่งแยกแบบนี้มันหัวใหญ่บ่เนี่ย มันบ่ได้เรียงหัวเดียว เห็นบ่ หัวดีบ่ ติ่งหน่อยเห็นบ่นี่
ตัวนี้ก็ติ่งหน่อย
บ่อันที่ว่าเห็นหัวนี่ไหม
ติ่งใหญ่กว่าอยู่ดิ
บ่ อ้าว หัวงามอยู่พี่น้อง โอ้ ของลอมเป็นตัวหนึ่ง เหนียวดีแท้พี่น้อง
แน่ งาม
นี่งามสองหัวเลยครับ
ได้เลย
โอ้ย หนึ่งเหนียวดีแท้นะครับผมพี่น้อง นี่มันหัวจังซี่ กินแซ่บพร้อมครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับ อีกหนึ่งติ่งครับ หนึ่งติ่งหนึ่งหัว ฮ่าฮ่า ขอบคุณคุณแม่จันครับ <laughs> โอ้ย สับหัวข้างในอีแม่ โอ้ ว่าสิเอาหัวหนึ่งก็ไปเอาหัวหนึ่งก็ไปสับหัวหนึ่ง โอ้ย ว่าสิสับ ว่าสิเอาหัวนี้พี่น้องไปสับหัวนี้
หัวใหญ่
โอ้ย เฮ้อ โอ้ย อยู่นี่กันบ่ใหญ่หนึ่งเว้ย โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย คุณแม่
โอ้ หัวมนๆ เลย
หัวมนๆ นะครับ แต่ว่าสับครับ ทาย โอ้ นี่หัวหนึ่งพี่น้อง นี่หัวหนึ่งครับ นี่แม่ เออ
จะเลือกเขาก็บ่ยับมา
<laughs> โอ้ บ่าวหนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง เอ้ย บ่าวหนึ่งกับหมาครับผม
หมาน หมาน
เออ หมาน <laughs> อิ้ว โอ้ หนึ่งหัวครับ อู้ เหนียวดีเด้นี่ มันเหนียวนี่พี่น้อง มันขาวๆนี่ครับ มันเหนียว
หนึบ มันของตัวนี้ก็แล้ว
หนึบ เปิด อีแม่เจ้าเฮ็ดหยังไว้เนี่ยแม่ บู๊แม่ ยาวอยู่ ยาวอยู่ ใจเย็น ใจเย็น มันบ่ติ่ง มันบ่ติ่งแม่
มันบ่ติ่งบ่
มันบ่ติ่ง แล้วมันนอนไปจังซี่ได้ไหม แล้วมันนอนไป
เนาะ แม่ก็วางแต่ละ
อะไร เห็นบ่หัวนั่น แม่น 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 แม่น
ทางใดล่ะบัดนี้ลูก มันคือขาหักใหม่ล่ะ
นี่เอานี่ละ ซื้อนี่ละ
บอยจะวางจริงหัวใจบอย
เอาไหม งัดดูนี่ดู งัดดูนี่ดู ออกอยู่ ออกอยู่
ติ้งแล้วบ่
ติ้งแล้ว ติ้งแล้ว ติ้งแล้วไหม โอ้ย หัวบักงามหนึ่ง
อันนั้นมันขาด
ปืด
มันอันนี้โลดเด้ มันเห็นเอา
สวย สวย สวยงามตามท้องลายครับ
ไปหนึ่ง เร็วๆ แล่นเศร้าว่างก้นเสีย
เออ พ้ออีกแล้วครับ บ่าวหนึ่งพ้ออีกแล้ว แม่พี่เด้อ สิว่าเบิ่น บุ้ย
บักงามเลย
ว่ามันเพียงกบ โอ้ ปาด นิดเดียว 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 มันแบบนี้เหนียวด้วยครับผมพี่น้องนี่
ขาวพลอนเลย
ขาวพลอนแบบนี้ครับ
โอ้ย มันโป่งกบ
สวยงาม สวยงามครับ มีรูปเป็นรูปหัวใจด้วย โอ้ บุมันสองติ่งพี่น้อง
นี่เห็นไหม
เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้วครับ เห็นหัวแล้ว ฮ่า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 
หัวแรกก่อน
ลองสับหัวนี่เด้อ กระต่ายอยู่หั่นละ กลมๆ น่ะ โอ้ สวยงาม สวยงามอยู่ครับ
มันอยู่ไหนคุณนะ
เอาผมปัญญามาแต่ตัว แม่ยังกว่าตรงนี้เด้อ ก็บ่ ไปดองดาเนี่ย ไปดองดา โอ้ พอดีอมอยู่ครับผมพี่น้อง แม่ทำไมไม่เรียก แม่ เรียกแม่
งัดขึ้น
นั่นหัวหนึ่งแม่ หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง นั่น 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 ควัดขึ้น ควัดขึ้น นั่นแล้ว โอ้ย ตาผู้เฒ่ากันสิแล้วเนาะ
เห็นกะไม่เห็น เป็นกี่แหละ
โอ้ยเนาะ เกือบบ่ได้กินแล้วนี่เนาะผู้เฒ่านี่
เป็นจังกี้แหละครับเรา
เอาขึ้นมาหน่อย
มันมีสั้นอยู่แล้ว อ้ายเอาอันเสียมาเลย นี่ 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 มันไง
แม่นบ่เนี่ย อ้าย มันอยู่ตรงกลาง
โอ้ สับหัวมัน
คือฮอดแม่พัด
สับ
หัว เว้ย ไม่เห็นเหงาแกยักษ์ไง มันไม่ใช่พัดมันมาเนาะ เขามันไงน้องเหงาใหม่
นั่นดิ หัวมันตลอดเลย นั่น หัวมันคักๆ นะ
หัวมัน
ทอ อันหื่นมันก็บ่ทอ
นี่ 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 ขั้นนั่น นั่น นั่น ขั้น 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 อู้ นั่น ขั้นหนึ่ง
หลายโพดข้าง
เด้อน้องนี่เด้อ จะไปเศร้าสิเก็บไงพ่อยยศเด้ เอาเมียบ่ฮอดบ้านเด้
แม่ก็ใหญ่อีหลีเด้แม่
อยู่ไส
นั่นน่ะ
หมองหานางกลนำกันหมอ
ผมไปหาหนึ่ง คนขึ้นมา
มันไปใส่ละคัน หาดไปไหนละคะ
โอ้ย อุ้มขึ้น มือเขาต้องขุดแล้วนี่ ตอนที่อุ้มเขาต้องขุด อุ้มขึ้น มันยังล่ะแม่
นี่ดิ ขาดไป
โอ้ย
เจอแล้วหนึ่งกิ่ง ตอมันเข้าฝังอยู่เลย คนเราฝังอยู่เลย ฝังอยู่เลย ไปเรื่อย ไปเรื่อย
เห็นบ่แม่
ไม่เห็นค่ะ
คน
ไหน
บ่แม่น
หัวงาม
เออ เดี๋ยว
น่าจะจริงๆ หน่อยๆ ก็น่าสิออกนะ กลับมาสองรอบอ่ะ ลำใต้เฮาไหนเนาะ ทางนี้เนาะ เข้ามาละบ่ สิลงงาน
หมอลำทรายบอยขวัญชัย
ท่านก็บ่เห็น นั่น
นี่แม่ นี่ก็ใส่ที่ไผ่สวรรค์
เอกชัยไพสวรรค์
โอ้ เอกชัย ไปถ่ายกล่อง
เอาบ่ นั่นนะถ่ายกล่อง ตัดออกว่า
บอกว่า
เออ บอกกับเป็นยังมันแหละจบ
จะตัดออกไปตัวทีเอ้ย
ที
บอกว่าเดี๋ยวสิข้านตัด สิข้านเบิ่ง คือโลกมันซ่า
เอาลงไปโลด ลงไปเลย
อันนี้เขาเจ้าขุดละตัวนี่ ปล่อยมันอันนี้
นี่แม่น้ำข้างนี่เจ้าแม่
มันถึงได้กระเทยเฒ่า
นี่ดิ ไปหากันแม่นเลย
นี่แม่นี่
บ่ได้อยู่ ฮะ ไปลง เลยกระเทยเฒ่า
อ๋อ บอกไปเลยตัว
กระเทยเกย์
เดียวกันบ่
ได้แล้วแม่ ลงหัวแล้วแม่ ลงหัวแล้ว
ลงแล้วบ่
บ่มีหัว
นี่บ่มี คนๆ ก็บ่มีข้านขึ้นมา
นี่เนาะ
นี่ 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 เจ้าของ
คุณเลย
จังแล้ว มา คุณเลย แต่ละกล่อง
คุณ
ได้หัวเลย
เห็นจริงมันยังไม่เห็นหัว แม่นอยู่บ่
แม่น
อ๋อ มันห่างจากกันซื่อๆ บ่แม่น ขอโทษ
โอ้ย
มันห่างจากกัน
เอาไปหนึ่ง ครับ ฮะ เห็นบ่ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
อี
เห็นบ่
บ่
ดึงขาดใส่
แค่นี้ละ
นี่ใส่ แต่ว่าดึงขาดอยู่บ่
แม่น ดึงมันอะไรมันจังขาดอันนั้น
นี่ดิ นี่ดิ
แม่นอยู่บ่นี่
นี่ดิ น่าจะใช่อยู่
แม่นบ่ บ่
แม่น แม่น แม่นอยู่ มันเป็นขาวๆ
โอเค แม่สิก่อน มันสิซับมือลูก แม่นเด้อ สิเห็นน้ำอีกเด้อ ขี้ขลาด
แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น อุ้ย ไม่เห็นหัวเลยเด้อน่ะ
แม่ก็เห็นล่ะ
เห็นบ่พี่น้อง มืดๆ ครับ มันแดดส่อง
มันสะท้อนเนาะ
มันสะท้อนแดด
โอ้ย เป็นตาหัวใหญ่แท้บอย
หัวสักปาน ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว โอ้ หัวงามอยู่
แต่มันใหญ่
มันมีสองติ่งนี่แม่ ที่มันขาด
สองติ่งอยู่แต่บ่แม่น มันอันนู้นมันน้อย มีอันกระจือน้ำกันต้องสิถือเสียแม่ละตัว
ครับผม พี่น้องครับ เบิ่งแม่ๆ ทีมงานเพิ่นขุดมันมื้อนี้
หนึ่งพออีกแล้วครับ
เพิ่นขุดมันมื้อนี้ ไอ้เพิ่นบ่ได้ขุดตามเครือ ไอ้ตามมันเครือเพิ่นเด้อครับผมพี่น้อง เพราะว่าเครือเพิ่นตายหมดแล้วครับ เครือตายเครือพังหมดแล้วครับ บ่เห็นเครือหรอกพี่น้อง อันนี้เป็นใส่การเป็นขุดซาวพี่น้อง ขุดซาว ขุดซาวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ คันพ้อคานมันจั่งซี้เนี่ยแม่ สาธิตให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ ขุดไปพ้อคานจั่งซี้จั่งนำครับผม
นำไปเรื่อยๆ
ขุดไปจั่ง ขุดไปจั่งเห็นหม่องมันลงพุ้นละครับ จั่งสิพากัน บรรยากาศขุดมันครับผม ปาด
แต่ว่าเขี้ยน่ะมันลงอะ
พี่น้องเอ้ย อุ้ย เครื่องหนึ่ง
โอ้ย
เสียมคมหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ไสละเครื่องหนึ่งบัดนี้ โอ้ยเนาะ ข่อยก็ว่าอยู่มันเป็นตึงๆ หม่องนี้ ข่อยก็บ่ได้เอะใจคัก ก็ว่ามันติ่งบ่ใหญ่
มันสิเข้าไปหาละเคียนั่นน่ะ
แม่น
นั่นดิ เครื่องหนึ่งนี่
บ่บักงามนึง
ไปตีหนู
เอ้ยแม่
ครับ
ไปตีหนู
ครึ่งหนึ่งไปแล้วครับ
เขารังแกอันมันแหม
เอากินซะบาดนี่ครึ่งหนึ่ง ออริจินอล
ที่ไปนำก็ไปอีกบ่บัดนี้ จังว่าแถวมาแล้ว
พ้อหัวหนึ่งครับ เอ้ย พ้อติ่งหนึ่งครับพี่น้อง พ้อแล้ว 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 บ่ยังบ่เห็นหัวชับแม่ครับ นี่ติ่งหนึ่งครับ ติ่งหนึ่งตรงนี้ ติ่งใหญ่
หัวหนึ่งเฉย จักมาแต่ไส
อยากไปจ้า
ไปตามเอา
โอ้ งามอยู่ครับ
ไปนำเอา
พี่น้อง
แม่
ครับ
หัวบักยาวเลย
ใส่แม่
จ๋าจ๋า
โอ้
มันไม่เห็นค่ะ มันจับ
บ่าวบอยไทยบ่นี่
เฮ้ย
มา ไทยมา
ไอ้ถ่ายเอาน้ำอันนึงไง
บ่ไทยอยู่
แต่ละเขาเห็นอยู่นี่ ขาดอยู่นี่ตัวละ
โอ้ย แม่คนอยู่พี้ดอก ห่าเอ้ย
อีหยังแม่
แม่คนอยู่พี้ดอก บ่ได้ไปแย่งดอก ป้าอย่าเจ้าอย่าฟ้าว ใจเย็น
ๆ ไม่ได้ฟ้าว
ใช่ล่ะ จ้ะ
เห็นแต่ติ่งมันแม่ ยังไม่เห็นหัวมันเลยแม่
มันไม่นี่
พุ่นนะครับ ต้องพุ่นพากันเอาละพี่น้อง พุ่น
แม่จะสะอ่อนแม่ หัวยาวแท้
โอ้ย ไหนเอามาโซสิ
มันต้องปีต้องปียังบ่
มัน
โอ้ เขาว่าผ่าคุณบอกพญา
ซับส่วนบน
แม่ว่าเขามีผ่า
ส่วนบนฟังพุ่นนั่นล่ะ เออ ให้มันเอาห่างออกไป
เนี่ยมันหัวมัน
มันเดินมาหาแม่นี่
ตีไม่อย่างรถสามโลซาเล้ง
เอาบ่ขี่มาสิหอด
ระวังนะ
บ่เอาผ้าผ่าน
หัวนี่ก็งามพี่น้อง บ่าวหนึ่งพอครับ
บ่ได้เดือด
ก็สิแบกมา เอาไปอีโถแล้วมาส่งมาหัวหาก็สิแบก อีหา อีแม่บ่ได้เอาน้ำหยอดเสียแต่นี่มาคักมา
โอ้ย
เห็นแล้วไป
เห็นแล้วหัวมัน แต่ว่าสิ
งามบ่
งามอยู่ มาแซะเพิ่นนะ
งั้นออกไปอ่ะ มันกิน
ใช้ความสามารถเท่านั้น
สับเลยเนาะ
ต้องแซะทางพี่ เออ
ถ้าหิวมากก็สับเลย ก็จะได้นึ่งกินแซ่บๆ
ขยันแต่หัวมันหักข้างล่างมา
ไปเพิ่งนิดหน่อย
เออ เอา
อ่ะ ไปเพิ่ง ไปเพิ่ง ขามันพอละที
ของหวาน ต้มของหวาน
เออ เชื่อ นั่นแหละ
ได้บ่เนาะ ได้บ่
ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย อิหยังอ่ะ
หักบ่
บ่ บ่หัก
ปาด โอ้ย หัวบักใหญ่หนึ่ง
หนึ่งเอามาตรงนี้บ้างกันนะ
ใส่ละบ่าวหนึ่ง เออ เฮ็ดใส่กล่องให้แม่
คนนี่ถ้าว่าพอ
คนเอ้ย มาเด้อ
มาเด้อ
พี่น้อง
มัน
ปลามาคือบายบานเพอเวอร์อยู่บัดนี้ เฮ้ย
ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงาน EP แรกก่อน สะก่อน สะก่อนครับผม มันนอน มันยาว
สามีหมู
มันยาว มันยาวครับผม EP นี่มันยาวครับผม ราตานี้ ราตรีนี้ <laughs> ยาวนาน โอ้ยเนาะ นะครับผม กะสิพากันหาไปอีกต่อกันครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับผมพี่น้อง ฝากติดตาม EP ที่ 2 นี้ด้วยครับผมพี่น้องครับ ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับผม
เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าช่วง EP 1 EP 2 ให้พี่น้องเบิ่งวิธีการขุดมันแซงของแม่ๆทีมงานของบ่าวบอย บ่าวหนึ่งครับ บ่าวดินครับผม ครับแม่ๆทีมงานทุกคนก่อนครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ